สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง EmmiesHoro นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อทำไมฉันถึงโสดนานจังนะคะ มีมาให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด3กองให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันให้ดีด้วย ไปดูกันสักนิดสิว่าทำไมเราถึงโสดนานขนาดนี้ กองที่1นะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นี้เป็นพลังงานภาพรวมนะว่าทำไมคุณถึงโสดนานขนาดนี้โสดปะล้ำปะเหลือ โสดไม่ไหวแล้วเป็นเพราะอะไรกัน ก็คุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างรักอิสระนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โฟกัสเรื่องของการเงินความมั่นคงในตัวเองมากกว่า เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้คิด ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคุณเชื่อใน การกระทำคือคุณเชื่อในข้อเท็จจริงต่างๆ คุณไม่ได้เป็นคนใช้อารมณ์นะ หรือว่าใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำทางประมาณนั้น สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคือ เป็นพลังงานของการตัดสินใจเนาะที่หลายๆคนที่เข้ามาเลือกกองนี้อาจจะอยากหาข้อมูลเยอะๆ อยากชัวร์ก่อนถึงจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากมั่นใจก่อนถึงจะชัดเจนกับใครสักคนหนึ่ง นะคะ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะยังไม่ได้คิดว่าฉันพร้อมแล้วแหละที่จะมีแฟน แล้วดูจากทิศทางไพ่นะ มันเหมือนกับถ้าคุณจะคือคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจโสดอะ คือเราอาจจะต้องบอกก่อนว่าพอเป็นพลังงานภาพรวมเนี่ย เอมี่ก็ไม่อยากเหมารวมทุกคนที่มันเลือกกองนี้นะคะ ว่าคุณตั้งใจโสด แต่ที่คุณยังโสดอยู่อะก็เป็นเพราะว่าก็คุณยังไม่ได้คิดเรื่องความรักจริงๆ ดังนั้นนะคะ โอกาสที่คุณจะหายโสดหรือไม่โสดแล้วเนี่ย มันก็เป็นไปได้ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนความตั้งใจของคุณเองหรือว่าเปลี่ยนการอยากโฟกัสที่ความมั่นคง หรือการใช้ชีวิตแบบอิสระเสรี และปัญหาหลักๆที่เราเห็นเลยคืออะไร คุณมีพลังงานของคนสองบุคลิกอะค่ะ คือถ้าภายนอกอะคุณแสดงออกมายังไง บางทีในใจคุณไม่ได้คิดแบบนั้น มันเหมือนกับว่าคุณมีความ อยากใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวก็ได้ ดูเหมือนคุณจะ friendly เข้ากับคนง่ายไม่ได้คิดถึงอะไรเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่า เป็นคนขี้เหงาก็ได้ เป็นคนชอบความ perfect ก็ได้ แม้ว่าคนอื่นจะมองว่าเธอดูเป็นคนสบายๆอะแต่จริงๆคุณก็รู้ตัวเองว่าคุณเป็นคนเยอะ get ไหมมันเลยทำให้เราเนี่ยที่ยังโสดอยู่แบบนี้นะคะ สิ่งสำคัญเลยคืออะไรค่ะ เราคิดว่าเพื่อนๆกองนี้นะ คุณจะมีโอกาสสูงมากๆเลย ถ้าเกิดคุณพบรักกับคนในที่ทำงานหรือพบรักกับคนในองค์กรเดียวกัน และมีคำว่า work ขึ้นมาด้วยนะ ก็คือการงานนี่แหละอาจจะทำให้ความรักของเรามัน work ขึ้นก็ได้ คิดในแง่ดีมากๆเลยนะเนี้ย ดังนั้นค่ะที่คุณยังโสดอยู่แบบนี้เรามองว่า The High Priestess ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ Queen ถือเหรียญนะคะ คือเราว่าคุณเป็นคนแบบเจ้ากี้เจ้าการชีวิตตัวเองอะดังนั้นอะไรที่มันไม่ได้ perfect ไม่ได้ดี หรือว่าไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคิดเอาไว้ คุณก็จะไม่ตัดสินใจหรือว่าไม่เลือกทางนั้น ลองดูเป้าหมายในการใช้ชีวิตของคุณหน่อยค่ะ จริงๆคุณก็ดูแล้วอยากสร้างครอบครัว อยากสร้างความมั่นคง อยากสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง แต่อุปสรรคที่เกิดขึ้นคืออะไรนะคะ อุปสรรคที่เกิดขึ้นของคุณบางครั้งก็เป็นเพราะความทะเยอทะยานของคุณเองนั่นแหละ หรือว่าการวางแผนการจัดการเพื่อไปสู่เป้าหมายของคุณเองนั่นแหละ ที่อาจจะทำให้บางครั้งเราก็อาจจะไขว้เขวไปบ้างเนาะ ทีนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคือไพ่คำว่า beginning นะคะ หรือ the fool ที่ขึ้นมาตรงนี้นะ อารมณ์นี้เราคิดว่าถ้าเกิดคุณได้เดินทางนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงสิ่งเร้ารอบข้างของคุณเอง ก็มีโอกาสสูงมากๆที่คุณจะได้พบเจอกับคนคนหนึ่งที่ จะมาสร้างความรักนะ ความปรารถนาดีให้กับคุณแล้ว เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเดินทาง หรืออาจจะต้องลองเสี่ยงดูบ้างนะคะ การอิสระในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะเป็นด้านหนึ่ง แต่เนี้ยคือมันต้องอิสระในเรื่องของสภาวะจิตใจ คือฉันพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะสู้ไปเลยนะคะ และนะคะมีพลังงานของ The Devil เข้ามาด้วย เราคิดว่าคุณอาจจะต้องมีการแบบยอมแลกเปลี่ยนในเรื่องบางอย่างแล้ว คือความรักของคุณเองมันอาจจะไม่สามารถเป็นแบบทื่อๆตรงๆได้ เช่นเธอเข้ามาจีบฉัน แล้วก็เรียนรู้รู้จักกันไปต่อไม่ใช่ แต่มันอาจจะเป็นการเหมือนแบบเราอาจจะต้องใช้ อำนาจมืดในตัวเราหรือว่าพลังงานในด้านร้ายๆของเราบ้าง เพื่อที่จะดึงให้ใครบางคนอยู่กับเรา หรือเพื่อที่จะทำให้ใครสักคนหนึ่งหลงรักเรา อารมณ์นั้นนะคะ ไพ่ The Devil ที่ขึ้นมาคืออะไร คือไพ่8เหรียญ คือไพ่ The Emperor เราคิดว่าคุณจะได้เจอกับบุคคลนี้จากการเดินทางไกล จากการติดต่อประสานงานนะคะ รวมถึงจากการทำอะไรกับคนหมู่มาก และจะเป็นการเจอแบบที่คุณอาจจะงงๆนิดนึงว่าเฮ้ยนี่คือความรักหรือเปล่านะ แต่ว่าด้วยทิศทางไพ่เหมือนกับคุณจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่พร้อมจะเข้ามาดูแลคุณนะคะ ประคบประงมประคับประคองดูแลคุณนะคะ แต่เราเห็น The Fool ที่ขึ้นมาเนาะ The Fool จริงๆมันก็เป็นแบบโอกาสใหม่ๆ พลังงานใหม่ๆก็ได้ แต่เป็นพลังงานใหม่ๆที่ อาจจะมีคนใกล้ชิดของคุณเองอะค่ะ เข้ามามีบทบาทนิดนึง หรืออีกแง่หนึ่งก็คืออาจจะเป็นการเจอคนใหม่ แต่จริงๆแล้วเขาก็คือคนเดิมแต่ในโอกาสใหม่นั่นแหละนะ คือแล้วมันเป็นการสานสัมพันธ์ในเชิงที่เราอ่ะจะสละโสดได้เพราะตัวเราอ่ะเปิดใจให้เขาหรือเราอ่ะเปิดความเป็นเราให้เขาได้เห็น อารมณ์นี้นะคะ ดังนั้นถ้าดูแบบนี้ค่ะ ที่คุณยังโสดนานขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะพลังงานของ The Moon 7 เหรียญ The Justice คือคุณดูแบบตรงมาก ตรงมากก็คือฉันต้องการอะไร ฉันจะเป็นอย่างนั้นเดินทางไปเส้นตรง แต่เมื่อกี้ไม่มีไพ่ The Devil แล้ว ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะมีความมั่นคงความรัก celebration ในเรื่องของความสัมพันธ์จริงๆ ไพ่บอกว่าอะไรบางอย่างมันอาจจะตรง 100% ไม่ได้หรอก เธอจะต้องมีทีเล่นทีจริงบ้าง อาจจะไม่สามารถมองใครแบบเพียวๆ อย่างสิ่งที่คุณเห็นมันจะเป็นแบบนั้นมันไม่เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหน่อย ตอนนี้ที่คุณยังโสดคือคุณไม่มั่นใจ เพราะคุณไม่มั่นใจคุณก็เลือกที่จะรอความมั่นคง ซึ่งคุณก็อาจจะเอาความมั่นคงอื่นๆนั้นมาเป็นข้ออ้างก็ได้นะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คืออะไร ตอนนี้คือเราคิดว่าเพื่อนๆอ่ะเหมือน มีความฝันบางอย่าง แล้วก็มีความเป็นตัวเองมากๆ คุณก็เลยพยายามจะสู้ในสิ่งที่คุณเผชิญหน้า แต่อยากให้คุณลองมองกลับกันนะคะ ให้ดูเหมือนแบบโอ้โหความรักเนี่ยมันเหมือนสงครามอย่างหนึ่งโอ้โห คิดไปซะไกลเลยนะเอมี่ คืออยากให้คุณคิดในเชิงที่ว่าที่ตอนนี้เราโสดอยู่ค่ะ มันอาจจะเป็นพลังงานที่เราอาจจะรู้สึกไม่ภูมิใจในตัวเอง หรือเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่มั่นคงมากพอหรือเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะมีใครมาชอบเราได้ ลองเปลี่ยนความคิดนี้ค่ะ คุณลองมองตัวเองว่าเฮ้ยฉันมีความหมายมากๆเลย ฉันมีคุณค่ามากๆเลย ถ้าใครได้มารู้จักฉันจริงๆเนี่ยเขาจะต้องชอบฉันแน่ๆเพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะคะ พลังงานใต้สำรับที่เอมี่อยากจะสรุปให้เพื่อนๆเลยคือไพ่8คทา การขยับเคลื่อนตัวการเปลี่ยนแปลงหรือการทำอะไรเพื่อตัวเองจริงๆเนี่ยก็จะทำให้คุณได้เจอกับใครบางคนที่จะมาเปิดความรู้สึกเปิดหัวใจคุณได้นะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมให้คุณได้รู้ว่าที่เรายังโสดอยู่เนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะเราไปยึดติดกับเรื่องบางอย่าง หรือเราอาจจะไปมองอะไรตรงเกินไป ซึ่งเดี๋ยวนี้มันอาจจะบางทีมันเป็นเรื่องของการความท้าทายอย่างหนึ่งเนาะถ้าเพื่อนๆพร้อมนะคะ ที่จะลองพยายามเพื่อความรักนะคะพยายามนี่บางคนอาจจะบอกโอ้ยทำไมการมีรักมันต้องเหนื่อยมันต้องพยายามนะคือเราไม่อยากให้เพื่อนๆมองว่าคำว่าพยายามมันคือความเหนื่อยถูกป่ะแต่ให้มองว่าถ้าเราตั้งใจตั้งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะความตั้งใจตั้งมั่นของเรานั่นแหละจะทำให้เราได้เจอกับบุคคลหรือใครบางคนที่เหมาะสมที่จะได้มารู้จักคำว่ารักร่วมกัน ที่วันนี้คุณยังโสดบางครั้งอาจจะเป็นเพราะตัวเราเองนะคะดังนั้นลองเปลี่ยนจุดโฟกัสสักนิดนึงหรือว่าเปลี่ยนทิศทางความคิดของเราสักนิดนึงและมั่นใจเลยว่าคุณจะไม่ต้องมาดูดวงความโสดอีกเลย เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่1ใครเลือกกองนี้บ้างนะคะเป็นอย่างไรมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างแล้วคุณจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะมาแชร์ความคิดของคุณประสบการณ์ที่แท้จริงของคุณกันสวัสดีค่ะ กองที่2นะคะมาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นี้ทำไมคุณถึงโสดนานจัง และแน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดหนึ่งใช้วิจารณญาณกันให้ดีนะจ๊ะ ที่คุณยังโสดอยู่แล้วก็ยังโสดนานขนาดนี้นะคะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนของสังคม คนของคนหมู่มากคนที่ต้องทำอะไรเพื่อคนอื่น คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมของคุณเองค่ะเพื่อนกลุ่มเดิมๆสังคมกลุ่มเดิมๆ คุณก็เลยเลือกเยอะแล้วก็มีความปรารถนาความคิดเยอะอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากเป็นแบบนั้นอยากเป็นแบบนี้มีประตูให้คุณเลือกเดินไปตามความฝันความต้องการของคุณเยอะแยะไปหมดเลย และเรามองว่านะคะคุณ เหมือนกับเนี่ยคุณเป็นคุณหมีใช่ป่ะแล้วคุณก็กำลังจะได้เจอใครบางคนแล้วที่เป็นน้องกระต่ายอาจจะต่างกันก็ได้นิสัยอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้หรือว่าอาจจะโตมาในสังคมที่แตกต่างกันก็ได้ แต่ก็มีโอกาสแล้วกันที่คุณทั้งคู่อะค่ะเหมือนคุณต้องรอที่จะเจอคนที่มันแบบดีที่สุดใช่ที่สุดเลยทำให้คุณยังโสดนานขนาดนี้ เป็นเพราะว่าโลกความจริงกับโลกความฝันของคุณมันไม่เหมือนกันนะเนาะคือคุณอาจจะคิดแบบหนึ่งใช่ป่ะแต่ว่าสถานการณ์ชีวิตของคุณที่เจอมันเป็นอีกแบบหนึ่ง ปัญหาหลักๆเลยมันก็คือการทำงานหรือการทำกิจกรรมแต่ละอย่างของคุณเองนั่นแหละคืออาจจะมีใครบางคนบอกคุณว่าเนี่ยประตูที่เธออยากเลือกเยอะแยะเนี่ยเธอมาเลือกประตูนี้สิก็อาจจะเป็นความต้องการของคนอื่นอีกนะคะเลยทำให้คุณยังโสดอยู่แบบนี้แอบขยายหนึ่งคาถานิดหนึ่งควีนดาบเนาะคือบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราอยากเลือกก็ได้เรารู้สึกแบบโอ้โหเชิดหน้าเชิดเลยแต่ว่าเราก็ต้องทำตามนั้น เราเลยมองว่าที่คุณยังโสดนานขนาดนี้มันอาจจะเป็นเพราะคุณยัง อยู่ใน โลกที่มันจำเจอะค่ะมันยังไม่ได้แบบ เปิดให้กับคุณในการมองอะไรที่มันกว้างขวางมากขึ้น และนะคะดูแล้วนะคือสิ่งสำคัญเหล่านี้ค่ะก็คือสิ่งที่คุณเผชิญหน้าเจอจะเป็นเหมือนกับบรรทัดฐานแล้วกันที่ทำให้คุณได้เปิดใจหรือไม่เปิดใจในอนาคต ดังนั้นถ้าณวันนี้เอมี่มองแล้วอะตำแหน่งไพ่คิงถือถ้วยใบแรกที่ขึ้นมา อาจจะทำให้คุณ รู้จักตัวเองมากขึ้นก็ได้หรืออาจจะทำให้คุณเลือกที่จะอยู่เป็นสันโดษแบบ The Hermit ก็ได้ฉันไม่ได้ต้องการใครฉันจะอยู่แบบ โสดไปแบบนี้เรื่อยๆดีกว่าเพราะฉันฟังคนนู้นคนนี้มาปรึกษาปัญหาความรักและโอ้โหเบื่อเหลือเกินไม่อยากจะมีแฟนไม่อยากจะมีใคร นะคะคุณก็เลยคิดว่าฉันอยู่บน ชีวิตแบบนี้แหละใช้เวลาแบบนี้แหละโสดแบบนี้ก็ได้แต่ก็ยังงงนะว่าทำไมคุณถึงโสดนานจัง น่าจะเป็นที่สังคม ที่ที่คุณอยู่ เนาะ แล้วก็พอดูว่า7ถ้วยคุณแล้วคุณก็ไม่อยากเลือกด้วยคุณพยายามหาข้อมูลหารายละเอียดต่างๆอยากรู้อยากเห็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปถามคนนู้นคนนี้ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็กลับมาตัดสินใจในรูปแบบเดิมๆมันก็เลยเปลี่ยน status ของคุณ เปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณเปลี่ยนความคิดของคุณไม่ได้ แอบดูหน่อยค่ะเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไร เป้าหมายในชีวิตในความรักของคุณก็ได้นะคุณอยากมีความสุข คุณอยาก ได้ใช้ชีวิตได้เติมเต็มตัวเองได้มีความสุขได้ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ว่ามันเหมือนกับคุณต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนเสมอ บางครั้งคุณก็ดูไม่เหมือนคนอื่นเขาคุณดูแปลกคุณดูแตกต่าง นะคะและสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือ เราคิดว่านะถ้าคุณโตขึ้นนะคะโอ้โหโตขึ้นทุกคนก็ต้องอายุมากขึ้นในแต่ละปีใช่ป่ะ สำหรับเพื่อนๆกองนี้เรามองว่าโอกาสที่คุณจะได้พบเจอกับความรักความสัมพันธ์จริงๆมันคือประสบการณ์เหมือน The Judgment ตรงนี้คือคุณต้องสั่งสมประสบการณ์ตัวเองไปเรื่อยๆได้รู้จักคนเยอะๆไปเรื่อยๆพอคุณได้รู้จักใครมากขึ้นนะคะมันจะทำให้คุณเลือกที่จะ ทิ้ง status หรือว่าทิ้งความคิดเดิมๆของคุณออกไป คุณจะไม่รู้สึกว่าเจอกับคนคนนี้ช้าไปคุณจะไม่รู้สึกเลย นะเพราะว่าคุณจะรู้ตัวว่าที่เราเจอคนคนนี้ในเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่มันเหมาะสมแล้ว และคุณก็จะได้ลองผิดลองถูกได้เรียนรู้ได้ดูแลซึ่งกันและกันกับใครบางคน แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยค่ะเป็นไพ่หนึ่งดาบเขาบอกว่าคุณต้องดูแล้วก็ต้องประเมินนะความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น คุณล่องเรือมาแบบนี้แล้วอะมันอาจจะเป็นความท้าทายของคุณเองก็ได้ที่ข้างหน้าอาจจะเจอน้ำตกใช่ป่ะคุณก็ต้องลองแบบประเมินสถานการณ์ตลอดเลยว่าเฮ้ยมันจะเจอความเสี่ยงอะไรในแง่ของความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นไหม เพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือบางครั้งอะค่ะคุณอาจจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่ เหมือนจะถูกใจกับคุณในช่วงแรก แต่พอคุณได้คุยกับเขาไปเรื่อยๆคุณอาจจะรู้สึกแบบว่า เอาไปเปรียบเทียบชีวิตตัวเองแบบคนโสดๆเหมือนเดิมมากกว่าเลยทำให้ในแง่ของความสัมพันธ์ของคุณกับความต้องการที่แท้จริงของคุณเองเนี่ยมันสวนทางกันณวันนี้อะค่ะเรามองเห็นว่าคุณดูเหมือนจะด้วยนะมีความสุขกับชีวิตของคุณเองอยู่แล้ว คุณรู้สึกอิ่มเอมใจอยู่แล้ว นะคะแต่คุณก็คาดหวังให้ตัวคุณเองได้รู้จักความรักความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ ในจุดอนาคตที่คุณกำลังจะได้เจอ คุณต้องเผื่อใจไว้สักนิดว่าคุณอาจจะไม่ได้เจอความสัมพันธ์หรือความรักในรูปแบบที่คุณคาดการเอาไว้ อันนี้บอกไปกว้างๆก่อน แต่ลองกลับมาที่คำถามว่าที่คุณยังโสดนานอยู่ขนาดนี้นะคะ ก็เป็นเพราะความ ตรงไปตรงมาของคุณเอง อาจจะเป็นเพราะความเรื่อยๆของคุณเองความขี้เกียจในการพยายามเดินออกไปหา ใครสักคนหนึ่งแล้วยิ่งมี8ดาบอีกคุณเหมือนผูกตัวเองติดไว้กับอะไรบางอย่างซึ่งการผูกตัวเองติดไว้กับอะไรบางอย่างเนี่ยคืออะไร คือควีนคทาคือ6ดาบ คุณไม่เคยรู้สึกเปิดใจให้กับใครแบบจริงๆจังๆเลยสักครั้ง เพราะคุณเหมือนกับเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองมากกว่า พลังงานใต้สำรับนะคะ เป็นไพ่สามถ้วยก็มีความสุขกับสังคมของตัวเองจริงๆ คุณมีเพื่อน คุณมีคนที่อยู่รอบข้างคุณแบบดีอะเราเลยมองว่าเพื่อนๆกองนี้อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่าฉันอยากจะมีแฟนขนาดนั้นนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่อะค่ะ เอมี่มองว่าไม่ใช่ว่าคุณจะมีแฟนไม่ได้ แต่ปัญหาหลักๆเลยก็คือ คุณไม่รู้จะเลือกอะไรมากกว่า เพราะว่ามันยังมีอะไรหลายอย่างที่เราอยากเลือกอยากทำณวันนี้ที่คุณยังโสดอยู่นะคะ หรือว่ายังโสดนาน คือตัวคุณเองอาจจะยังไม่กล้าเดินออกไปจากกรอบเดิมๆ ออกไปจากสถานการณ์เดิมๆที่เผชิญ คุณอาจจะรู้สึกแค่ว่าตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องมีใคร ไม่จำเป็นที่จะต้องตามหา แต่แค่รู้ไว้ก็เท่านั้นถูกปะรู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเราไม่แก้ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพื่อนๆกองนี้ค่ะ สามเหรียญ9ถ้วยแล้วก็ The Strength อยากแนะนำให้เพื่อนๆกองนี้นะ ลองไปทำกิจกรรมอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถเป็นผู้นำได้ คุณสามารถมีความสุขกับกิจกรรมนั้นได้ เช่นนะคะ คุณเก่งในการตีแบดยกตัวอย่าง คุณไปสนามแบดคุณไปตี แล้วคุณเห็นใครที่กำลังมาแล้วเล่นใหม่ๆ เขาไม่เป็น เราไปสอน เราไปแนะนำเขา เก็ตไหมให้เริ่มจากการมี participate มีเขาเรียกว่ามีการสานสัมพันธ์กันด้วยเรื่องแบบนี้ เรื่องที่คุณเก่ง เรื่องที่คุณถนัด เรื่องที่คุณมีความสุข ก่อน พอคุณเริ่มทำอาจจะง่ายๆ เช่นไปร้านกาแฟแล้วมีคนถามเรื่องกาแฟ เราก็อาจจะอธิบายได้ว่าควรกินกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนเป็นยังไงอารมณ์นี้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทำให้คุณได้เปิดพลังงานตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งด้วยหนึ่งก็คือคุณจะไม่อยู่ในสังคมเดิมๆแล้วนะสองก็คือคุณจะรู้แล้วว่าเวลาใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาโอเพนให้กับเราเวลาเราอธิบายอะไรไป ในสิ่งที่เรารู้จริงเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกแบบว้าวมากขึ้นก็ได้ หรือทำให้เรารู้สึกดีก็ได้นะคะ แต่ว่าก็เลือกนิดนึงก็แล้วกันนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆ แล้วก็น่าจะทำให้คุณได้เข้าใจความโสดของตัวเองได้มากขึ้นนะคะ เพราะความโสดจริงๆมันไม่ใช่เรื่องน่าเศร้านะ แต่ว่าเราจะใช้ชีวิตโสดอย่างไรให้เรามีความสุขและเราก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองมากเกินไปด้วย คลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบให้กับใครหลายคนได้เป็นอย่างดี รออ่านคอมเมนต์ของคุณอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆกองที่2ทุกคน สวัสดีค่ะ กองที่3นะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นี้ทำไมคุณถึงโสดนานจัง แน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกันทำไมคุณถึงโสดนานขนาดนี้คะคุณไม่ได้สนใจเรื่องความรักกันเลย คุณเรื่อยมากคุณชิลมากคุณคุยไปได้เรื่อยๆคุณรู้สึกแบบมีข้อจำกัดในตนเองด้วยคุณรู้สึกว่ามันมีอะไรคอยขัดแข้งขัดขาคุณรู้สึกเหมือนกับว่าฉันจะต้องไปสู้รบตลอดเวลา นะคะคุณก็เลยอาจจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่และครอบครัวนะกำลังสำคัญของคุณคนใกล้ชิดของคุณเองอาจจะเป็นอีกหนึ่งความท้าทาย คุณอาจจะมี อยู่ใน ใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวที่อาจจะปล่อยปละละเลยไปเลย หรืออาจจะรักกันมากๆไปเลยก็ได้ เก็ตไหมมันเลยทำให้คุณอาจจะคาดหวังเรื่องความรักมากๆ หรือนะคะ คุณมีความอบอุ่นที่เกิดขึ้นแล้ว คุณเลยไม่ได้สนใจเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกัน และคุณก็เลือกเยอะค่ะ พอคุณเลือกเยอะ คุณต้องการที่จะโฟกัสในความ หนักแน่นความมั่นคงจริงๆในเรื่องของความสัมพันธ์ เลยมองว่าคนโสดกองนี้เป็นคนที่อาจจะรักคนยาก ชอบคนยาก เปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งยาก คือได้แค่คุยแหละ อารมณ์นั้นนะคะ แล้วคุณก็เลือกที่จะรอโอกาส พยายามทำในหน้าที่ของตนเอง อย่างดี ไม่ได้รีบร้อน หรือว่าไม่ได้อยากจะพยายามในการมีใครสักคนหนึ่งจริงๆจังๆ แต่ค่ะ ความรักและความปรารถนาดีเนี่ยแหละ ความใกล้ชิดการต้องการบางอย่างจากอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้คุณมีความรักได้ ทีนี้ The Lover ที่ขึ้นมา เราพูดตรงๆนะ เราคิดว่าเพื่อนๆกองนี้น่าจะมีสังคมที่ดีเลยอะ เนาะหรืออาจจะแบบเหมือน คือมันได้ทั้งสองอย่างอะค่ะ ก็คือคุณอาจจะมีสังคมที่ดีมากๆเลย จนทำให้คุณไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องการอะไรในชีวิตอีกต่อไปแล้ว หรือคุณอาจจะเจอภาวะที่แบบว่าเบื่อหน่ายกับคนรอบข้างมากๆเลย จนฉันไม่อยากจะมีใครเลยจริงๆ ประมาณนี้นะคะ คุณก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับสถานการณ์ที่คุณเผชิญหน้าอยู่อย่างเสมอ ดังนั้นที่ตอนนี้คุณยังโสดอยู่ก็เป็นไปได้ค่ะว่าคุณอยากใช้ชีวิตเหงาๆคนเดียว ฉันไม่ได้ต้องการที่จะมีใครมาทำให้ชีวิตฉันมันปั่นป่วนหัวใจมากขึ้น ฉันขอเลือกอีกสักนิดนึงได้ไหมนะ ฉันขอตัดสินใจเอง เอมมี่เรายังไม่พร้อม ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะมีใคร ก็ไม่มีใครที่จะมาเปิดแง้มหัวใจอันที่ใส่กลอนเหล็กได้ <laughs> ล็อกหลายชั้นเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่แอบดูหน่อยค่ะในแง่ของความรักความสัมพันธ์เป้าหมายของคุณคืออะไรคะ คือไม่มีด้วยนะ The Tower ก็อะไรก็ได้ อะไรจะเกิดก็เกิดอารมณ์นี้เลยอะ ทำไมอะ เราคิดว่านะคะ เพื่อนๆกองนี้น่าจะ เหมือนกับ รอใครสักคนหนึ่งเดียว คือเราว่าเด่นกับคำว่ารอมากๆเลย รอใครสักคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนใจ รอใครสักคนหนึ่งที่จะมองเห็นคุณ รอใครสักคนที่จะอยากจะมาพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยกัน คุณก็เลยยังโสด แต่เราคิดว่าคุณน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณหมายตาหมายใจอยู่ ใกล้ๆตัวคุณนั่นแหละ ใช่ป่ะมาบอกหน่อยดิ คุณน่าจะมีตัวเลือกหรือคุณน่าจะรู้สึกแบบชอบหรือแคร์หรือเป็นห่วงหรือสนใจใครสักคนหนึ่งอะ และคุณก็ไม่รีบร้อนด้วยนะคะ Knight ถือถ้วยนะแล้วอันนี้มันเป็น Knight ถือเหรียญคือ คุณดูเรื่อยๆมากๆเลย คุณดูไม่ได้รีบร้อนกับการพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแต่เราคิดว่าคนโสดกองนี้น่าจะมีคนในใจ หรือน่าจะมีสไตล์ใดสไตล์หนึ่งในหัวใจอยู่แล้ว The Tower หนึ่งคทา โอเค บางคนก็ มองหาใครคนนั้นอยู่อะทั้งที่จริงๆแล้วคุณก็อาจจะโอ้มีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วเป็นไพ่ The Star ด้วยนะ เราเชื่อเลยว่ากองเนี้ยที่คุณยังโสดอยู่อะเป็นเพราะคุณน่าจะมีไอดอลมีแรงบันดาลใจหรือมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในใจของคุณเองอยู่แล้วแล้วคุณก็เลือกที่จะรอคนคนนั้น ซึ่งเขาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนใกล้ชิดของคุณเองก็ได้ใครกันเราอยากรู้ นะคะ เป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณเอง เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออฉันอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ฉันอยากเป็นคนที่ทำให้เขาอยากจะรู้จักฉันมากขึ้นประมาณเนี้ย อู้แล้วที่คุณโสดอยู่แบบนี้คืออะไรนี่ คุณมีความสุขดีอยู่แล้ว คุณรู้สึกอิสระดีอยู่แล้ว คุณมี โอ้ คุณ อยากรักคนที่คุณอยากรักเท่านั้น คุณอยากเลือกคนที่คุณอยากเลือกเท่านั้น และคุณจะพยายามอดทนมากพอ คุณไม่สนใจหรอกว่าใครจะบอกว่าความสุขคืออะไร ความรักคืออะไร คุณไม่ได้สนใจ แต่คุณอยากที่จะรอใครบางคนที่คุณชอบจริงๆ และ8ดาบที่ขึ้นมา เป็นพลังงานของไพ่10คทากับ The Strength ด้วย โอ้เราคิดว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งมากเลยอะค่ะ คือเข้มแข็งในที่นี้คือเราว่าคุณรักตัวเองมากๆ รักตัวเองมากๆพอที่จะทำให้คุณไม่รีบร้อน ไม่กดดันตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์ ที่คุณโสดนานเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่า คนรอบข้างหรือว่าสถานการณ์ที่คุณเคยเผชิญมาโดยตลอดเนี่ยค่อนข้างไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกลำบาก รู้สึก toxic รู้สึกแบบเหงาโดดเดี่ยวไม่ใช่ คือคุณสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ได้ โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกว่าฉันโสดนะ ฉันเหงานะ แต่ที่คุณยังโสดอยู่นะตอนนี้มันแล้วว่าคุณเลือกแล้วกันเนาะ เลือกที่คุณจะโสดอยู่แบบนี้ หรือเลือกว่าฉันจะเปิดใจให้กับคนแบบนี้เท่านั้น คุณไม่ได้ แบบอะไรก็ได้ใครก็ได้ไม่ใช่อะค่ะ แต่คุณอยากรอให้ บรรยากาศรอบข้าง จังหวะเวลาหลายๆอย่างมัน perfect นะ คุณถึงจะ ไม่โสดได้ อารมณ์นี้แล้วกัน แล้วเราคิดว่าตอนนี้มันยังไม่มีใครมาทำให้คุณรู้สึกแบบอยากหายโสดได้เท่าไหร่นะคะ และพลังงานใต้สำรับเป็นไพ่ The Judgment ด้วยอ่ะ ก็ให้อารมณ์เหมือนกับต้องผ่านร้อนผ่านหนาวหรือผ่านสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างมากกว่านี้ก่อน คือตอนนี้มันยังเป็นช่วงที่คุณกำลังแบบเหมือนศึกษาดูงานอ่ะ ช่วงประเมินโปร ประเมินผลงานตัวเอง และถ้าวันหนึ่งคุณพร้อมอ่ะ เราคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่ง ในรูปแบบที่คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการคนแบบนี้ นะคะ ดังนั้นคุณต้องอธิษฐานจิต manifest ให้ดีนะคำนี้นะคะ ดึงดูดให้ได้นะคะ ว่าคุณต้องการคนแบบไหนสไตล์ไหน แล้วเพราะว่าถ้าเกิดคุณคิดได้ หรือว่าคุณ manifest ได้แบบเห็นผลจริงๆอ่ะคือคุณจะดึงดูดคนกลุ่มนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณเอมมี่เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองนี้ลองมาบอกกันหน่อยสิว่าคุณมีคนที่แบบคุณเพ่งเล็งอยู่แล้วใช่ไหมนะคะหรือว่าคุณมีคนที่คุณแอบชอบอยู่แล้วหรือเปล่านะลองดูหน่อยหรือคุณชิลๆอยู่จริงๆไหมอารมณ์นี้นะคะมาเก็บสถิติไปกับ Emmies Horo ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองนี้คุณอาจจะยังต้องโสดอีกสักระยะหนึ่งนะคะแต่เอมมี่คิดว่าถ้าดูโดยภาพรวมแล้วกันนะคิดว่าไม่น่าเกินปีครึ่งหลังจากนี้มีแนวโน้มแล้วกันที่คุณจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตและจะเป็นการเลือกด้วยนะคะก็คืออาจจะมีใครสักคนเข้ามาแล้วคุณอาจจะต้องเลือกกับใครคนหนึ่งหรืออีกสถานการณ์หนึ่ง เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองนี้ทุกๆท่านด้วยยังไงใครเลือกกองนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างสวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ3กองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะไฟหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram emmieshoro ด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ